ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีขอให้รวยขอให้รวย
งานบุญไม่มีใดให้ มีแต่พรให้สวยๆใครมีลูกหญิงลูกชายให้ว่านอนสอนง่ายอีกด้วยเงินทองให้เต็มห้องเต็มหอ ถ้าไม่พอขอให้ท่านถูกหวยทุกท่านจงมีราศีทองใสให้ทุกข์จงโยกให้โศกจงไกล อยู่ที่ไหนก็ขอให้บุญช่วยขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีขอให้รวยขอให้รวย
ชาวนาขอให้รวยใหญ่ ชาวไร่ขอให้รวยด้วย ปวงภัยอย่าได้แผ่วพานให้พ้นผ่านด้วยแรงบุญช่วยงานหลวงให้เพิ่มขั้นไม่ขาด งานราชก็ให้ไปได้สวยมาช่วยงานบุญกันเยอะไม่เบาขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเราและไม่ลืมสองขา
ติดมือเข้ามาด้วยขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีขอให้รวยขอให้รวยรวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีขอให้รวยขอให้รวยรวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีขอให้รวยขอให้รวยรวยขอให้รวย งานบุญวันนี้ ขอให้รวยขอให้ทุกท่านรวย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  ขอให้รวย มาช่วยงานบุญวันนี้ โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีขอให้รวยขอให้รวยให้รวยขอให้รวย สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะครูพรมาแล้วค่ะวันนี้ครูพรมาแล้วนะคะ
เกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย
ขอให้ทุกท่านรวยรวยนะคะวันนี้ขอให้ทุกท่านรวยรวยค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะขอให้ทุกท่านรวยรวยนะคะ
งานบุญ
วันนี้ครูพรจะมา
มีแต่พรให้ช่วย
แบ่งปันการใช้กฎจักรวาลในการจินตนาการนะคะ การใช้กฎจักรวาลในการจินตนาการนะคะ การจินตนาการเราต้องใช้ ตอนไหนถึงจะได้ผล เราต้อง อยู่ในอารมณ์ที่ดีอยู่ใน อยู่ในอารมณ์ที่ดี ไม่ต้องอยู่ในอารมณ์ที่อย่าจะไม่อยู่ในอารมณ์ที่โกรธเกรี้ยวจะไม่อยู่ในอารมณ์ที่ขุ่นขุ่นหมองจะไม่อยู่ในอารมณ์ที่หงุดหงิดนะคะการใช้กฎจักรวาลให้ได้ผลเนี้ย เราต้องมีจิตใจที่เชื่อมั่น เราต้องมีจิตใจที่สงบ เราต้องมีจิตใจที่ เขาเรียกว่ามีสติแล้วก็มีสมาธินะคะเราจึงจะใช้ กฎจักรวาลดึงดูดสิ่งที่เราต้องการได้ผลนะคะ เมื่อเราต้องการสิ่งไหน เราควรจะมีจินตนาการไว้ในหัวเราแล้วนะคะว่า สมมติว่าเราต้องการเงินวันนี้ต้องการเงิน เราควรจะมี ปากกา มีสมุดโน้ตหรือมีสมุดสักหรือมีกระดาษสักแผ่นหนึ่งว่าวันนี้เราอยากได้เงินเท่าไหร่อย่างอย่างเช่นครูพรนะเมื่อเมื่อวานเนี้ย เมื่อวานเนี้ยเอ๊ะทำไงนะอยากให้อยากได้เงินอยากได้เงินเพิ่มขึ้นแล้วอยากได้ยอดยอดคนติดตามนี่เยอะมากขึ้น เกิดจินตนาการและบนจินตนาการเนี่ย เราก็มีการปฏิบัติคือขอจากจักรวาลว่าโอ้ยขอให้เราวันนี้ไม่ใช่ไม่ไม่ต้องว่าโอ้ยนะต้องบอกว่าขอให้เรา มีคนติดตามขอให้มีคนติดตามเราในยอดเท่านี้เท่านี้
ขอให้เราขายสินค้าในยอดเงินได้เท่านี้วันนี้ครูพรไปนะคะคือปกติครูพรจะไม่แจกสินค้าให้กับลูกค้าจะไม่แจกนะคะแต่วันนี้ความที่เรา อยากได้ยอดขายเพิ่มขึ้น ครูพรก็ทำสินค้าขนาดทดลองไปแจกนะคะ ทำขนาดทดลองไปแจกก็จะบอกลูกค้าว่า <coughs> ขอโทษค่ะอืมรู้สึกคอแห้ง ขอกินน้ำก่อนนะคะ ก็จะบอกลูกค้าว่าวันนี้เรามีสินค้าขนาดทดลองมานะคะมา เรามีสินค้าขนาดทดลองมาแจกด้วย <coughs> ลูกค้าขอโทษค่ะ ลูกค้าก็จะมามารับสินค้าจากเราเราก็บอกว่าเมื่อรับสินค้าเราไปแล้วขอให้ ช่วยกดติดตามเพจที่เรา เปิดนี้ด้วยปรากฏว่ายอดวันนี้ขึ้น ขึ้นเพิ่มขึ้นเฉพาะวันนี้นะคะหกสิบแปดรายแล้วเงินที่เราไปขายสินค้าก็ได้ยอดเพิ่มมากขึ้นนะคะ เมื่อเราเกิดจินตนาการแล้วความต้องการเกิดแล้วก็ทำให้ สิ่งนั้นเกิดขึ้นโดยเรามีการ <coughs> โอ๊ยขอโทษค่ะใช้พลังเยอะ อ่า ขอขอให้ได้สิ่งในสิ่งที่เราได้ ขอให้ได้สิ่งที่เราได้ แล้วก็ ทำในสิ่งที่เราขอทำในสิ่งที่เราขอ แล้วก็สาม ให้เสมือนว่า <coughs> เอ๊ะทำไมไอมันขอโทษนะคะไอวันนี้ไม่รู้เป็นไร เสมือนว่าเราได้รับสิ่งที่เราขอไปแล้วแล้วก็จะขอบคุณขอบคุณนะวันนี้เราได้ยอดคนมาติดตามเราเพิ่มขึ้นอุ้ยดีจังเลยวันนี้เราดีใจมากเลยก่อนที่เราจะไปทำงานนี่วันนี้ยอดขายเราลูกค้าเก่ามา ลูกลูกค้าเก่ามาซื้อมาซื้อซ้ำลูกค้าใหม่มาซื้อเพิ่มมันเป็นอะไรที่เออมันมันมันดีใจอะค่ะเหมือนกับว่าทำไมแค่เราคิดว่าเราอยากได้ยอดติดตามเพิ่มเราอยากได้ยอดเงินเพิ่มเราคิดแล้วเราก็ไปทำงานอ่าตามที่เราขอไว้ ได้ค่ะทุกท่านเชื่อเลยค่ะว่าสิ่งที่เราขอเนี่ยแต่เราต้องมีความเชื่อมั่นนะคะอย่าอย่าอย่าขัดแย้งในหัวว่า โอ้ยเราขอไปแล้วไม่รู้จะได้หรือเปล่าเราขอไปแล้วไม่รู้จะเป็นจริงหรือเปล่าเสียงในหัวอย่าให้มันขัดแย้งนะคะ เสียงในหัวอย่าให้มันขัดแย้งเพราะว่า เสียงในหัวของเราขอจักรวาลไปแล้วอย่าว่าโอ้ยคงไม่ได้หรอกลูกค้าลูกค้าคงไม่มีเงินมาซื้อเรา ลูกค้าคงไม่ชอบสินค้าเราถ้ามีเสียงค้านในหัวมันจะเป็นไปไม่ได้ยอดยอดกดติดตามของเราวันนี้ที่เราขอจากจักรวาลนะเพิ่มขึ้นพันเปอร์เซ็นต์นะคะจากกันที่เขารายงานเรามาขึ้นเพิ่มพันเปอร์เซ็นต์มันทำให้เรา เกิดความอยากอยากขอเพิ่มอีกว่าอ่ะวันนี้เราขอมันเพิ่มขึ้นเป็นพันเปอร์เซ็นต์ละพรุ่งนี้เราอยากได้อีกเพิ่มเป็น สองพันเปอร์เซ็นต์ เราจ่ายได้เราจะได้ไหมเนี่ย เราพยายามขอในสิ่งที่มันง่ายๆก่อนเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันจะทำให้เรามีกำลังใจที่อยากให้เราทำต่อแล้วขอต่อนะคะทีนี้เราก็อย่าลืมขอบคุณนะคะขอบคุณจักรวาลมากเลย ที่ให้สิ่งที่ฉันต้องการที่ให้สิ่งที่ฉันขอมาให้แล้วคิดว่าวันนี้ ยอดติดตามเพิ่มขึ้น พันเปอร์เซ็นต์ และวันพรุ่งนี้จะให้มันเพิ่มขึ้น สองพันเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องเตรียมสถานการณ์ว่าพรุ่งนี้เราจะต้องทำยังไงเพื่อให้เกิดสิ่งนั้นขึ้นนะคะ ทีนี้สมมุติว่า เราอยากได้รถสักคันหนึ่งแต่เราต้องเป็นคนที่อยากได้จริงๆนะอย่าเป็นคนลังเลว่าเอ๊ะรถเราก็มีอยู่แล้วแล้วเราจะเอารถอีกคันหนึ่งมาทำไมอย่ามีเสียงในหัวว่า ไม่อยากได้ เอ่อหรือได้ก็ดีไม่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 อย่างนั้นมันจะไม่ได้ต้องว่ารถคันนี้ ต้องเป็นของฉันแน่นอน ฉันต้องการรถคันนี้จริงๆเข้าไปนั่งในรถคันนั้นแล้วก็ถ่ายรูปออกมาแล้วก็เอามาถ่ายรูปออกมาแล้วก็มาแปะที่ข้างฝาอ่ะที่กรอบรูปเลยว่าเป็นรถของเรานะคะอย่าแค่ว่าอยากได้อยากได้รถคันนี้ได้ก็ดีอ่าหรือไม่ไม่เป็นไรไม่ได้ไม่เป็นไรเรามีรถอยู่ละไม่จำเป็นต้องได้คันใหม่แบบนี้เสียงในหัวมันค้านกับสิ่งที่เราขอมันจะไม่เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าหลายคนที่ขอแล้วทำไมมันไม่ได้เพราะว่ามันความความที่หัวเรานี่มันขัดแย้งแล้วก็ความเชื่อมั่นไม่มีมันทำให้ไม่เกิดขึ้น ถ้าไม่เชื่อก็ลองขอในสิ่งที่ เราเคยทำอยู่แล้วให้มันเพิ่ม ให้มันเพิ่มยอดขึ้นให้มันเพิ่มความมันเพิ่มเป้าหมายขึ้นไม่ต้องขอจนกระทั่งว่าโอ้ยขายได้วันละหมื่นจะขอวันละล้านอย่างเงี้ยมันก็ขัดแย้งนะคะลองเอาทีละนิดทีละนิดเมื่อได้แล้วขยับขึ้นขยับขึ้นนั่นมันจะทำให้เรามีกำลังใจนะคะแล้วอย่าลืมขอบคุณจักรวาลทุกครั้งที่ เราได้ในสิ่งที่เราขออย่างวันนี้เห็นได้ชัดเลยไปเราเราไปขายสินค้าลูกค้ามากดติดตามให้เราเยอะแล้วลูกค้ามาซื้อเพิ่มซึ่งมันทำให้เราวันนี้พูดพูดมากจริงๆค่ะเพราะว่าอ่ามันการที่เราขอแล้วเราอยากทำตามเสียงเลยแห้งนะคะแต่ก็ดีใจลูกค้าก็ขอบคุณเราด้วยที่เราให้สินค้าทดลองเข้าไปนะคะทีนี้เมื่อเราทำอย่างนี้แล้วเป้าหมายเราใหญ่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ขอใหญ่ขึ้นขอมากขึ้นอย่างเช่นบางคนน่ะมีบ้านอยู่ละถ้าบอกว่าเออต้องทำเป้าหมายให้ใหญ่นะต้องทำเป้าหมายให้ใหญ่แต่ ทำเป้าหมายให้ใหญ่ละแต่เสียงในหัวบอกว่าเออเราเป็นคนสมถะ บ้านหลังแค่นี้ก็พอละ บ้านหลังขนาดเอ่อพอเพียงก็พอละแต่ คุณไปขอบ้านเป็นคฤหาสน์เสียงในหัวมันค้านมันจะทำให้เราไม่ได้สิ่งที่ขอเมื่อฉะนั้นเมื่อเราขอไปแล้วว่า เราอยากได้บ้านแบบไหนให้ ดีไซน์ออกมาเลยนะคะว่าบ้านเราต้องมีกี่ห้องเป็นยังไงบ้างซึ่งครูพรก็เคยพูดไปแล้วว่าใช้กฎจักรวาลดึงดูดคฤหาสน์นะคะหรือบางคนอยากได้บ้านที่ตัวเองอยากได้ก็ ควรจะมีภาพในฝันเป็นจินตภาพหรือจินตนาการไว้เลยว่าบ้านของฉันต้องเป็นแบบนี้มีกี่ห้องแต่ละห้องมีสภาพเป็นยังไงนะคะหรือท่านอยากได้ห้อง อยากได้ห้องก็ไปซื้อไปดูบ้าน จัดสรรหลังนั้นเลยราคาสามล้านห้าล้านเข้าไปนอนในเตียงนั้นเลยเข้าไปในห้องที่เขาให้อ่าเป็นห้องตัวอย่างห้องที่เขาให้เราไปดูได้เลยนะคะแล้วก็ถ่ายรูปออกมานี่คือบ้านของเราคฤหาสน์ของเราอย่างเงี้ยจินตนาการห้ามบอกว่าขอแล้วโอ๊ยไม่มีวาสนาโอ๊ยไม่ใช่หรอกถ้าอย่างนั้นเสียงในหัวเราค้านมันจะทำให้การที่เราขอกับจักรวาลเนี่ยมันจะไม่ได้นะคะ แล้วเราต้องเกิดความเชื่อมั่นด้วยอย่าทำให้เกิดความลังเลนะคะอย่าเหมือนว่าเอ๊ะเหมือนสมมติว่าเราเป็นคนอ้วนมากเราเป็นคนอ้วนมากแล้วก็บอกว่า เออฉันเป็นคนผอมฉันเป็นคนหุ่นดีมากซึ่งเอ๊ะทำไมเราหลอกตัวเองหรือเปล่าว่าเราเนี่ยอ้วนแล้วมาบอกว่าเราหุ่นดีแบบนี้ก็ไม่ได้นะคะมันจะทำให้เสียงในหัวกับสิ่งที่เราขอกับจักรวาลมันขัดแย้งกันค่ะมันจะทำให้ไม่เกิดผลลัพธ์นะคะถ้าถ้าเราอ้วนมากจริงๆถ้าอยากให้กำลังใจกับตัวเองก็ต้องบอกว่าเออวันเนี้ย วันเนี้ยฉันเริ่มหุ่นดีละเออฉันกำลังเริ่มเอ่อสวยละฉันกำลังกำลังเริ่มผอมละเอ่อฉันจะผอมแบบนี้ให้ได้ฉันจะหุ่นดีแบบนี้ให้ได้แต่อย่ามีเสียงขัดแย้งในหัวว่าโอ๊ยอ้วนขนาดนี้ลดน้ำหนักไม่ได้หรอกถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันก็การขอไม่ได้ผลนะคะเหมือนเช่นกันค่ะถ้าเราอยากได้ อยากได้เงินอยากได้เงิน ในขณะที่เราไม่ออกไปทำงานเลยวันนี้อยากได้เงินสัก แสนหนึ่งอยากได้เงินสักแสนหนึ่งแต่ขอขอแล้วไม่ไม่ทำตามที่สิ่งที่เราขอไม่ทำงานเลยอยู่บ้านเฉยๆก็ไม่ได้นะคะในขณะที่ขอก็ไม่ใช่เออเราเคยขายของได้วันละแค่สามหมื่นแล้วอยู่ๆเรามาขอแสนหนึ่งนี่มันคงเป็นไปไม่ได้ห้ามมีเสียงค้านในหัวนะคะถ้ามีเสียงค้านในหัวเนี้ยมันจะทำให้จักรวาลงงนะคะทำให้จักรวาลงงไม่ว่าท่านจะขออะไรต้องเกิดจากความเชื่อมั่นในใจต้องเกิดจากความต้องการจริงๆความอยากได้จริงๆนะคะการที่เราขอแล้ว ไม่ต้องกังวล เป็นหน้าที่ของจักรวาลที่จักรวาลจะจัดสรรให้เราไม่ว่าท่านอยากได้เงินอยากได้บ้านอยากได้รถอยากได้คู่ครอง อยากได้ชีวิตที่ดี อยากได้สิ่งแวดล้อมคนรอบข้างเราที่ดีเราขอจักรวาลหน้าที่ของจักรวาลคือส่งส่งสิ่งที่เราขอมาให้ บนความต้องการที่จริงจังบนความต้องการที่ต้องการจริงๆห้ามมีเสียงขัดแย้งในหัวว่าโอ้ยไม่ได้หรอกขอไปอย่างนั้นแหละไม่ได้ได้ก็ดีไม่มีต้องไม่มีเสียงในหัวค้านกับสิ่งที่เราขอนะคะแล้วก็ คนเราคนเราเมื่อ ได้สิ่งที่เราขอแล้วอย่าลืมขอบคุณ อย่าลืมขอบคุณอันแรกขออันที่สอง ขอบคุณอันที่สามทำตัวเหมือนว่าเราได้รับสิ่งที่เราขอแล้วอุ้ยวันนี้เราขอยอดขายเราแค่วันละสามหมื่นวันนี้เราได้แสนหนึ่งขอบขอบคุณนะจักรวาลขอบคุณมากเลยวันนี้ฉันขายสินค้าดีมากฉันได้เงินตั้งแสนหนึ่งอ่ะโอ้ฉันดีใจมากเลยฉันได้เงินเยอะซึ่ง ฉันก็ไม่เคยได้ขนาดนี้ฉันวันนี้ฉันได้เงินตั้งแสนหนึ่งเพิ่มขึ้นตั้งเจ็ดหมื่นขอบคุณจริงๆอู้ก็เหมือนกับว่าดีใจ ทำทำตัวให้เหมือนกับตัวเองอ่ะได้เงินแสนจริงๆอารมณ์ดีใจอ่ะจะใช้โยโหเฮมอะไรก็ได้โอ้ยดีใจจังเลยเย่เย่เย่ฉันได้เงินแสนหนึ่งวันนี้ฉันขายสินค้าได้เงินตั้งแสนหนึ่ง ซึ่งทุกครั้งฉันไม่เคยขอจักรวาลฉันได้แค่วันละสามหมื่นวันนี้ฉันได้เงินตั้งแสนหนึ่งขอบคุณจักรวาลมากโอ้โหฉันเยี่ยมจังเลยอ่ะจักรวาลรักฉันฉันก็รักจักรวาลขออย่างเงี้ยให้อยู่ในทิศทางเดียวกันกับที่เราขอแล้วอย่าจิตตกอย่าจิตหมองอย่าเศร้าซึมนะคะอย่างเช่นบางคนลุกมาจากที่นอนบังเอิญว่าไปเดินชนโต๊ะชนเตียงแล้วก็ เจ็บเท้าแล้วก็สบถคำไม่ ไม่ดีออกไปว่าโอ้ยโคตรแม่โคตรพ่อมึงก็เดินชนโต๊ะหงุดหงิดเท้ากูเจ็บเลยพูดไปอย่างนี้ทั้งวันคุณก็จะเจอแต่สิ่งที่ท่านอารมณ์เสียเจ้าก็จะเดินชนโต๊ะชนเตียงไม่ชนโต๊ะก็ไปชนตอชนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราต้องบอกเปลี่ยนอารมณ์เลยว่าโอ้โหวันนี้ชนอขอบโต๊ะที่บ้านชนขาโต๊ะที่บ้านเจ็บเท้าสงสัยจะได้ลาภก้อนใหญ่สงสัยจะได้เงินก้อนโตแน่เลยทำให้เราต้องอ่านี่มาเตือนแล้วจักรวาลมาเตือนแล้วเราได้รับใช่โย ดีใจจังเลยวันนี้ฉันจะได้รับเงินก้อนโตโอ้เยี่ยมมากเลยฉันดีใจมากเยี่ยมเยี่ยมวันนี้ฉันเดินชนขาโต๊ะเพราะว่าฉันจะได้รับเงินก้อนโตฉันจะมีโชคฉันจะขายของดีหรือฉันจะไปไหนฉันจะเจออ่าคนที่ให้ลาภลอยกับฉันนะคะแล้วก็บอกว่าเงินหาง่ายเงินหาง่ายเงินให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะเสียงในหัวต้องบอกว่าใช่ฉันเป็นคนดีจักรวาลมอบสิ่งดีๆให้ฉันฉันต้องหาเงินง่ายๆเงินลอยทั่วไปอยู่ในอากาศเงินฉันดึงดูดเงินหรือฉันดึงดูดที่สิ่งที่ฉันอยากได้นะคะ ฉันดึงดูดสิ่งไหนอ่ะฉันต้องการสิ่งไหน จักรวาลจะส่งมาให้ฉันเองฉันเพียงแค่ขอแล้วก็ทำง่ายๆทำตัวสบายๆทำอารมณ์ให้สดใสทำอารมณ์ให้ร่าเริงอย่าอมทุกข์อย่าหน้าซีเรียสอย่าหน้าประเภทที่ว่าโอ้โหเจอใครก็บึ้งนะคะไม่ต้องค่ะถ้าเราขอจักรวาลแล้วอารมณ์ดีทั้งวัน หัวเราะให้ดังๆยิ้มให้แบบยิ้มเจอใครก็ยิ้ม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 ใครจะว่าใครจะว่าเราเป็นบ้าก็ช่างเพราะว่าบ้าแล้วรวยบ้าแล้วสวยบ้าแล้วดียอมเป็นบ้าดีกว่าซึมเศร้าแล้วไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะวันนี้ครูพรรู้สึกว่าการที่เราแบ่งปันอย่างนี้มอบสิ่งดีๆให้กับกันทุกวันเป็นการตอกย้ำว่าแต่ละวันนี่เราควรจะทำอารมณ์ให้ดีเพื่อรับสิ่งดีๆควรจะทำอารมณ์ให้สดใสเพื่อให้สุขภาพจิตเราดีแล้วจักรวาลเขาก็จะส่งสิ่งที่เราขอสิ่งที่ดีๆมาให้อย่างเหลือเฟือในโลกนี้ไม่มีคำว่ามีอะไรขาดแคลนมีแต่คำว่าเหลือเฟือนะคะไม่ว่าท่านอยากได้บ้าน อยากได้รถอยากได้เงินสดอยากได้ทองคำอยากได้คู่ครองเป็นยังไงให้จินตนาการเอาเอากระดาษเอากระดานหรือเอ่อกระดานเอากระดานนะคะแล้วก็เป็นกระดาษมาแปะแปะหรือเรียกว่า dream board นะคะมองทุกวันก็ว่ารถนี้ของฉันบ้านนี้ของฉันเงินนี้ของฉันคนนี้คือคนรักของฉันฉันเป็นคนสวยหุ่นอย่างนี้แหละฉันเป็นคนหล่อหุ่นอย่างนี้แหละ เหมือนเสกคาถาใส่ จิตใต้สำนึกตัวเองทุกวันมันจะเป็นจริงนะคะสิ่งที่เราขอจะได้สิ่งที่เราขอ จะมาถึงเราจักรวาลไม่ชอบการ เขาเรียกว่าจักรวาลน่ะไม่ชอบความล่าช้าขอนะคะแต่ไม่ต้องเร่งรัดจักรวาลนะจักรวาลจะสัตจะจัดสรรมาให้เมื่อไหร่ก็แล้วแต่แต่เราขอไปแล้วเราสบายใจรอรับอย่างเดียวนะคะวันนี้ครูพรก็มาขอแชร์เรื่องการใช้กฎจักรวาลจินตนาการเพื่อให้ได้สิ่งที่เราขอขอจบการ แบ่งปันเรื่องการ ใช้กฎ จักรวาลเพื่อดึงดูดจินตนาการให้ได้สิ่งที่เราขอเพียงเท่านี้นะคะขอขอบคุณทุกท่านที่มาชมแล้วก็แชร์ด้วยนะคะขอให้ทุกท่านรวยๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ